ศาสนาพุทธของเราเนี่ยได้เสื่อมหรือไม่ ก็ มาฟังคลิปนี้ คลิปนี้มีคำตอบที่ชัดเจน ตามหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสนาพุทธของเรานั้นไม่เคยเสื่อม ที่เสื่อมก็คือจิตใจของมนุษย์นั่นเอง ที่เสื่อมโทรมในการสร้างคุณงามความดี ไม่รู้แจ้งแทงในธรรม จึงไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ มนุษย์เราเมื่อมีความทุกข์ มีความไม่สบายใจ ไม่มีเงินทองใช้ ก็ไปไหว้วอนศาลกล่าว ต่อองค์พญานงพญานาค ต่อศาลเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ ผีสางเทวดานางไม้ เพื่อขอให้ดลบันดาล ให้ตามประสงค์ของกิเลสของตน ให้ประสบความสำเร็จให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ให้ถูกหวย ตามที่ตนเองปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นฐานะที่มันเป็นไปไม่ได้ เทพดลบันดาลไม่มีอยู่จริง เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบันดาลให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ให้ประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้มันย่อมเป็นไปมันย่อมเป็นฐานะที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปได้จริง อ้าวบางคนไปไหว้วอนศาลกล่าวขอพร บางคนทำไมประสบความสำเร็จแล้วบางคนทำไมไม่ประสบความสำเร็จ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำเอียงหรือ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกที่รักมักที่ชังหรือ ก็คงไม่ใช่ ไอคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่ถูกหวยนั่นน่ะ มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล แต่มันเกี่ยวกับบุญของเขาที่ทำมาในอดีตชาตินั่นเอง บุญของเขาหนุนนำจึงนำพาให้ชีวิตเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนำพาให้เขาเนี่ยถูกหวยมีโชค ถ้าดลบันดาลได้จริงพระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์เราเนี่ย จะไม่พบความเสื่อมเลย ถูกต้องไหม ที่อาจารย์พูด ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำมนต์ก็ดี การต่อชะตาก็ดีการดูหมอก็ดี หรือการลงนะหน้าทองก็ดี ล้วนแต่ไม่มีในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเลย พระสงฆ์รูปใดกระทำถือว่า ไม่เคารพพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา เจิมหน้าผากก็คิดว่า จะเกิดเมตตามหานิยม ซึ่งมันเป็นฐานะที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นจริง ก็ลองเอาคนที่หน้าตาไม่ดีไปเจิมดูจะได้ผลไหม อาบน้ำมนต์แล้วรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ อ้าวถ้ารักษาได้จริงก็คงจะไม่มีคนป่วยเข้าโรงพยาบาล ใช่ไหมก็คงจะไม่มีคนตายถูกต้องไหม แล้วตอนนี้ อาบน้ำมนต์ก็สามารถล้างเคราะห์ได้ ล้างกรรมได้ อย่างนั้นคนชั่วก็ไม่ต้องรับกรรมมาสิเห็นไหม ไม่ยุติธรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นการต่อชะตาก็ดีต่อชะตาไปแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างนั้นอย่างนี้พระก็พูดอวดอุตริไป อย่างนั้นเนี่ย ไม่ทำมาหากิน ก็ไปนอนรอเลย เพราะว่าทักมาแล้วนี่ว่าจะเจริญรุ่งเรืองถูกต้องไหม ก็ไม่ต้องทำงานนอนเลยรอเลย รอเลยรอรับเงินเลย ถ้ามันเป็นไปได้จริง ไม่ทำมาหากินบุญใหม่ไม่สร้าง แล้วจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ยังไงถูกต้องไหม ซึ่ง พระสงฆ์รูปใดก็ตามแต่พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีอาจารย์ก็ไม่ไปก้าวก่ายนะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุ พระปฏิบัติดีก็มี พระที่ทำเดรัจฉานวิชาก็มี ทำเดรัจฉานวิชาพระพุทธเจ้าตรัสว่า นำพาให้ไปเกิดเป็นเปรตวิสัย โยมมาทำบุญที่วัด โยมก็ได้ยินแต่ว่า ทำบุญไปแล้ว ได้ไปสวรรค์ ทำบุญไปแล้วเกิดชาติหน้าจะได้ร่ำรวยนะโยมโยมก็ได้ยินแต่แบบนี้ แต่ถามจริงๆเถอะว่าโยมที่มาเข้าวัดเนี่ย โยมได้ฟังธรรมะหรือไม่ โยมได้รู้แจ้งแทงในธรรมหรือไม่ ถึงแม้จะไม่รู้แจ้งแทงในธรรม 100% ก็ไม่เป็นอะไร ขอให้รู้แจ้งเห็นจริงประมาณสัก 37% ก็ยังดี ดีกว่าไม่รู้แจ้ง อันนี้อะไร โยมกลับไปบ้านก็กลับไปทะเลาะกับสามีภรรยาเหมือนเดิม กลับไปก็ปล่อยละปล่อยวางไม่ได้เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะพระ ไม่เคยพูดในเรื่องของธรรมะที่เกี่ยวกับรู้แจ้งเห็นจริง ที่เกี่ยวกับว่าคนเรามาเกิดได้เพราะอะไร ทำไมคนเราได้มาเกิดเพราะอะไร พระไม่เคยพูด พูดแต่เรื่องแต่ว่าอานิสงส์ของการทำทานเท่านั้น แล้วอย่างนี้โยมจะรู้แจ้งได้ยังไง ถูกต้องไหม นั่นแหละจึงได้บอกว่าศาสนาของเราเนี่ย มันเจริญด้วยวัตถุ แต่ไม่ได้เจริญด้านจิตใจ จึงได้บอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เสื่อม แต่ที่เสื่อมเนี่ยคือจิตใจของมนุษย์นั่นเอง เดี๋ยวจะบอกว่าพระสงฆ์เนี่ยมาบวชเพื่ออะไร พระสงฆ์มาบวชเพื่อจะโลมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป มาบวชเพื่อ เคารพพระธรรม มาบวชเพื่อศึกษาพระวินัย มาบวชเพื่อปฏิบัติธรรม เพื่อเจริญภาวนา เพื่อเจริญสวดมนต์ เมื่อเจริญสวดมนต์ เจริญภาวนาปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ต้องเอาธรรมะมาเผยแพร่ให้แก่ญาติโยม มีไหม คำถามที่อาจารย์ถามว่ามีไหม ทุกวันนี้มีหรือเปล่า มันก็ไม่มี เห็นไหม อาจารย์พูดผิดตรงไหน ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราเห็นว่าไปวัดไม่มีประโยชน์ เราก็ไม่จำเป็นที่เราต้องไปก็ได้ เรารักษาศีลอยู่บ้านก็ได้ สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิเจริญอานาปานสติที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็น ถ้าเราอยากจะรู้ ว่าหลักศาสนาเป็นยังไง ก็ไปศึกษาพุทธวจนะแล้วเราจะรู้เอง นะครับ ประมาณนี้